ตำนานลึกลับจากเกาะศักดิ์สิทธิ์อิทสึชิมะจังหวัดฮิโรชิมมองเห็นเงาไม่ใช่ของตนมองเห็นภาพไม่ใช่ในโลกนี้ต้นกำเนิดแห่งกระจกต้องห้ามว่ากันว่าณศาลเจ้าอิสึคุมซึ่งตั้งอยู่บนเกาะมิยาจิมจังหวัดฮิโรชิมสถานที่นี้ไม่เพียงแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นศาลเจ้าแห่งเทพีแห่งท้องทะเลเท่านั้นแต่ยังเป็นที่เก็บรักษาสิ่งของต้องห้ามชิ้นหนึ่งกระจกอิสึคุชิมหรือในชื่อโบราณว่าคางามิโนฮิเมะกระจกต้องห้ามที่มีชีวิตกระจกบานนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในยุคเฮอัน ช่วงที่ขุนนางจากเมืองหลวงนำของถวายล้ำค่ามาสู่เทพีแห่งศาลเจ้าหนึ่งในนั้นคือกระจกสำริดทรงกลมขนาดเล็กที่ส่องสะท้อนภาพได้ชัดยิ่งกว่ากระจกใดๆที่เคยพบเห็นมันถูกวางไว้ในห้องบูชาและทันทีที่มันถูกติดตั้งสิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มขึ้นภาพสะท้อนที่ไม่ใช่ของตนผู้ดูแลศาลเจ้าหลายรายเริ่มบ่นว่า ในยามค่ำคืนเมื่อเดินผ่านห้องที่เก็บกระจกจะเห็นภาพเงาผู้หญิงแต่งชุดขาวยืนอยู่หน้ากระจกแม้ในยามที่ไม่มีผู้ใดอยู่ด้านในบางครั้งเมื่อมีผู้แอบมองผ่านรอยแตกของประตูจะเห็นเงาของผู้หญิง กำลังแสยยิ้มพึมพำเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจพร้อมยื่นมือออกมาราวกับจะดึงบางสิ่งจากเงาสะท้อนก่อนที่เงานั้นจะหายไปในพริบตาเรื่องราวลึกลับเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อมีนักบวชผู้หนึ่งพยายามยกกระจกออกจากศาลเพื่อนำไปตรวจสอบในคืนนั้นเขากรีดร้องเสียงดังอยู่ในห้องพักร่างกายแข็งที่ดวงตาเบิกโพลงและไม่มีใครสามารถปลุกเขาให้ตื่นจากภวังค์นั้นได้อีกเลยเมื่อเพื่อนนักบวชมองไปที่กระจกซึ่งเขาวางไว้กลางห้องกลับพบว่าภาพสะท้อนในกระจกไม่ใช่ภาพห้องนั้นแต่เป็นภาพของศาลเจ้าร้างถูกน้ำทะเลกลืนและร่างของผู้หญิงนับสิบกำลังคลานออกมาจากมุมมืดของกระจกคำสาปของนางในเงาตำนานเล่าว่ากระจกนี้เคยเป็นของหญิงสาวในราชสำนักที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปีศาจจะแปลงร่างนางจึงสาปแช่งตนเองไว้ในกระจกพร้อมกับประกาศว่าผู้ใดมองข้าจะไม่เห็นตัวเองอีกตลอดกาลแล้วเผาตัวตายในวังใต้เงากระจกหลังเหตุการณ์นั้นกระจกถูกฝังไว้ใต้ทะเลแต่มีใครบางคนค้นพบมันในช่วงยุคสงครามเซ นอนโกและนำมันถวายให้ศาลเจ้าด้วยความไม่รู้ข้อห้ามจากศาลเจ้าในปัจจุบันมีบันทึกไม่เป็นทางการว่ากระจกยังคงถูกเก็บไว้ในห้องลับใต้ศาลเจ้าอิสึคุชิม ผู้ที่ดูแลต้องเปลี่ยนเวรทุกคืนและได้รับคำสั่งห้ามมองตรงไปที่ผิวกระจกเป็นอันขาดมีคำกล่าวว่า หากใครมองเห็นนางในเงาและเธอมองกลับมาจะค่อยๆหายไปจากโลกนี้โดยไม่มีใครจำชื่อได้อีกเลยแม้แต่ครอบครัวของตนเอง